สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วนะครับในเพจ Dog In รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสุนัขหลากหลายสายพันธุ์สำหรับวันนี้เชนจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสุนัขสายพันธุ์ไหน ไปรับชมกันได้เลยครับ สุนัขสายพันธุ์นี้คือนิวฟาวแลนด์ มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศแคนาดา ที่เกาะนิวฟาวแลนด์สุนัขสายพันธุ์นี้ไม่ได้เลี้ยงเพื่อความเพลิดเพลิน แต่ชาวประมงเลี้ยงไว้เพื่อช่วยคนจมน้ำบางคนจะรู้จักเจ้าสุนัขสายพันธุ์นี้ในชื่อว่ายักษ์พ่วนโยนะครับ ลักษณะทั่วไป ขนหนาหยิกเล็กน้อย มีสีน้ำตาล ดำ เทา หรือจะเป็นสีดำ และขาวปนกัน เมื่อโตเต็มวัยจะมีน้ำหนัก 50-78 กิโลกรัม สูง 66-80 เซนติเมตร มีลำตัวที่ขนาดใหญ่ กระดูกใหญ่ แข็งแรง มีท่าทางในการเดินที่สง่างาม ขนมีสองชั้น ชั้นในนุ่ม ชั้นนอกแข็ง ปกป้องความหนาวเย็นได้ดี แต่ถ้าอยู่ในอากาศร้อน ต้องตัดขนเขาบ้างนะครับ เพื่อให้เขาสบายตัว ลักษณะนิสัย มีความร่าเริงและเชื่อง ถึงแม้ว่าตัวเขาจะใหญ่มาก และเป็นสุนัขที่สุภาพ รักสงบ ซื่อสัตย์ เป็นมิตรกับเด็กๆ การดูแล ควรแปรงขนให้บ่อยๆ เพื่อช่วยให้ขนสะอาดและไม่พันกันยุ่งเหยิง ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ จะพบปัญหาลิ้นหัวใจบกพร่อง สามารถทำให้เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ฉันคิดว่าคุณผู้ชมคงหลงรักสุนัขสายพันธุ์นี้กันแล้วนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นสุนัขสายพันธุ์ไหนที่เชนจะมาแนะนำ อย่าลืมกดติดตามเพจ Dog In กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ